สรุปแล้วสองคนนี้ก็เป็นคนดีทั้งคู่ใช่ไหม เป็นคนดีทั้งคู่แต่เป็นคนดีที่มองคนละมุม มุมแรกคือมองมุมตัวเอง อันนี้คือละอายละอายตนเอง นะ มุมที่สองคือเริ่มละอายผู้อื่นละอายโลกเขาติเตียนอ่า เหมือนกลัวเขาถูกนินทานั่นแหละนะก็เลยทำดี แต่ดีไหมถึงแม้จะกลัวคนอื่นเขาถูกนินทาแล้วทำดีก็ยังดี ดีกว่ากลัวแล้วก็ไม่สนใจใช่ไหมอ่าใครจะนินทาก็นินทาไปฉันก็ทำอกุศลไปอย่างนี้อันนี้ไม่ดีใช่ไหมแต่นี่พอกลัวแล้วทำดีอ่า อ่าทีนี้อันที่สาม ธรรมาธิปไตย อืมอันนี้คิดยากนิดหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้อยู่ป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีย่อมสำเนียกว่า ก็เราออกบวชเป็นบรรพชิตไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ เราออกบวชเป็นบรรพชิต เพราะเหตุแห่งความมีหรือไม่มีเช่นนั้นก็แต่ว่าเราเป็นผู้อันชาติชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายา